สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับ นะครับเย็นนี้ไปตัดหญ้านะครับ มาให้สองสาวนะครับผมโอ้พี่วานพี่วานดึงออกมาอีกนะ พี่พี่วาดที่ยับเรียนเราเอาออกมาไกลๆมันทีเลย ครับผม หอบออกมาหอบออกมา ครับเออนั่นละเพิ่นยื้อเอา แบ่งไม่ให้นาตยาน้ำเนี่ยหลายโพดให้หลายโพด ครับผม <laughs> นะครับ ประมาณนี้แหละเออ ถ้าให้แบบเยอะๆนะครับเขาจะเล่นครับผม เอาถ้าเขาให้หลายให้ต้องเอาไว้ห่างๆเอามาพี่ก่อนก็ได้ <coughs> นั่นละทางเขานั่นละโอเคนั่นละ อืมไฟติดแล้วครับ ยามเย็นยามค่ำนะครับ ไปตัดหญ้านะครับแม่แม่ ต้องขอบคุณนะครับคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับแสงจันทร์นะครับที่ ท่านให้หญ้าสองสาวนะครับทุกๆเดือนนะครับ <coughs> ขอบคุณน้ำใจท่านมากๆนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องนาตยาพี่วาสนานะครับผม <coughs> ยามเย็นๆนะครับแม่ๆ กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับที่ นะครับร่วมบุญนะครับได้สร้างบ้านอุ่นรักหลังนี้ให้สองสาวนะครับได้หลบแดดหลบฝนนะครับแม่ๆนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับจาก คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ท่านนะครับ คอยเมตตาแล้วก็ นะครับเอ็นดูในทุกๆครั้งนะครับในเรื่องอาหารการกินของน้องช้างนะครับ ในเรื่องค่าน้ำมันรถนะครับของพ่อควานนะฮะ ที่ต้องเดินทางไปตัดหญ้าให้กับสองสาวนะครับ ทุกๆครั้งนะครับแม่ๆ <coughs> โอ้ พากันกินตะทั่งไปก่อน พากันกินตะทั่งไปก่อน ทั่งทั่งเงากินที่หลังเนี่ยป่ะเนี่ย กินไปก่อน เราให้เยอะเกินเราต้องให้ทีละน้อยๆให้เทียละน้อยๆเห็นบ่พากันเหยียบ แต่ว่ากะ เดี๋ยวกะกินคือเก่า นะครับเดี๋ยวกะกินคือเก่าครับแม่แม่ครับ <coughs> ยังไหลอยู่ตีแม่ ฮะ บอแล้ว หันหันคอไปทางพุ่นเดี๋ยว <coughs> ครับแม่แม่ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับแม่ๆครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ